เงิน สี่พันเจ็ดร้อย ผมถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อพื้นที่ชั้นสองกันเลย ชั้นสองเนี่ยผมรู้แล้วเราต้องซื้อไง โอเค นี่ซื้อนี่เลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้นี่พันสองไปนึงไปนึงชั้นสองเหรอ ขอแปลภาษาก่อน คุณต้องการคุณต้องซื้อชั้นสองกูก็ซื้อไปแล้วนี่ไอ้เหี้ยโกงกูปะวะ มาก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมโอวันไนนะนี่เราก็มาเล่นเกมนี้กันต่อนะ เป็นเกม tycoon ร้านอาหารเปิดร้านอาหารนั่นแหละง่ายๆ หรือว่า Roblox Saverio Noname นะผมที่ผมตั้งชื่อคลิปนะ เพราะว่าก็เป็นชื่อร้านผมนั่นแหละอืมว่าแต่กูลืมไปเนี่ยกูปิดเสียงเพลงไว้ ถึงว่าทำไมเสียงมันถึงเงียบๆ เออมาวันนี้เปลี่ยน skin กันนิดหน่อยนะคุณผู้ชมปกติจะเล่นแต่ตัวอัตมาอะไรอย่างนี้ วันนี้มาเป็นแนวแบบผมยาวผมยาวนิดหน่อยเออวันนี้มามาชุดใหม่ชุดใหม่ แต่ผมก็ประกอบชุดนี้มาแล้วแหละเออมาเรามาต่อกันเลย รับรับเมนูกัน นี้โอเคนี้น้ำสองเดี๋ยวเราเสิร์ฟให้เลย โอเค ตอนนี้เรามีเงินประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะถือว่าดีอยู่ร้อยสามสิบแล้วเอ้ยร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วร้านก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเกรดมากมายนะ ผมเข้ามาเล่นไปแป๊บเดียวเอง ตอนนี้ผมตัดคลิปแล้วทีนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้นั่นแหละเออเปิดให้มันฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะอืมนั่นแหละ เดี๋ยวพนักงานแล้วก็อยู่ประมาณนี้ เงิน สี่พันเจ็ดร้อย ผมถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อพื้นที่ชั้นสองกันเลย ชั้นสองเนี่ยผมรู้แล้วเราต้องซื้อไง โอเค นี่ซื้อนี่เลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้นี่พันสองไอ้เชี่ยกูเสิร์ฟพื้นสองครั้ง เฮ้ยผมซื้ออะไรไปอ่ะ ไอ้เชี่ยคุยผมซื้อ เอ้ย ผมเผลอไอ้เชี่ยเอ้ยกูเออคุยเอ้ย กูเผลอซื้อข้าวหลังไปจนได้เลย คุณผู้ชม สิ่งที่ผมเผลอกดซื้อมามันราคาประมาณพันหกนะ แล้วก็มันก็คือการขยายร้านเลเวลสามนั่นแหละ ผมเผลอผมเผลอกดซื้อไปสองครั้งไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ผมเผลอกดซื้อไปสองครั้งชิบหายแล้ว หูเลยกันหนึ่งต้องเท่าไหร่วะนะแป๊บนึง ประมาณพันกว่าๆโอ้เชี่ยเสียดายว่ะคุณผู้ชม เชี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะเดี๋ยวเก็บเก็บนี้ก่อน เก็บไม่ได้เลยลูกค้าแล้วมึงก็นั่งนั่งได้ถูกจังหวะเชี่ยๆเลย โอ้เสียดายว่ะเฮียคุณผู้ชม แม่งเอ้ยกู อันนี้ต้องวางไหนอะตรงนี้ปะลูกค้าอยู่ด้วยเจริญเจริญไอ้เหี้ยจะวางไงอะตรงนี้เหรออ้าวเชื่อแล้วผมเผลอกดซื้อไปสองครั้งแล้วนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงเสียดายเสียดายเสียดายอันนี้อันนี้มาขายเท่าไหร่สิบห้าไม่เอาดีกว่าเก็บไปดีกว่าเป็นเป็นผมกะไว้วันเนี้ยเดี๋ยวจะไปอัปเกรดพนักงานแบบไอ้นี่ไอ้เด็กเสิร์ฟซะหน่อยนะ เพราะว่าเรามีเงินตั้งสี่พันห้าเนี่ยเออแล้วก็แบบกว่าจะซื้อโต๊ะซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันราคาแพงนะโหวันนี้กูได้ฟาร์มยาวเลย ผมกะไว้ว่าเข้ามาแล้วจะรีบรีบรีบเคลียร์ปัญหานี้ให้เสร็จเลยอ้าวไปเชี่ยนี่มากก่อนวางไงดีวะเนี่ยน่าจะตรงแหละ งบก่อน ไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้ที่ประจำเราที่ประจำเราที่ประจำเรา เอาง่ายนะว่าร้านมันก็ขยายมาเยอะเยอะเยอะเรื่องเลยอ่ะอืม เรายังขยายร้านตอนนี้ไม่ได้นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขยายร้านดิปรับปรุงร้านอ่ะแต่ทำชั้นสองทำได้นะแต่ว่า ของไม่ยังเต็มแบบเต็มเลยเต็มเลยอ่ะอืม ผมซื้อมาเกินเปล่าวะลูกค้าครับนั่งตรงนี้ได้เลยครับผม เสียดายว่ะคุณผู้ชม แม่งแบบไอ้เหี้ย โหเงินต้องเท่าไหร่วะ อ๋อเออเราก็ได้ตรงนี้มาด้วยนี่วะดีอยู่นะไอไอเช่นตรงเนี้ยดีอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมอัปเกรดตรงนี้ดีกว่าไปผมไม่อยากให้ลูกค้าเห็นว่าตรงนี้มันมันมีอะไรบ้าง เฮ้ยหรือว่าผมจะเอาไอ้เชี่ยเนี่ยไว้ตรงนี้ดีวะเอ้ยชิบหายแล้วของกู แล้วก็อะไรต่ออันนี้ใช่ไหม ทำมะเขือเทศ ทำซ้อนๆกันไปไม่เป็นไรหรอก มีอะไรกัน นี่ทำทำไก่ปะทำไก่ตัวใหญ่ เสียดายว่ะไปนึงผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟกันเนี่ยดูดิมัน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 ยังขาดพนักงานเสิร์ฟอีกคนหนึ่งเลยนะเนี่ย ผมกะไว้ว่าเออวันนี้เดี๋ยวอัพชั้นสองแล้วเราก็ทำไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่าชั้นสองอ่ะเงินสองพันผมว่าทำไม่ทำไม่น่าจะพอนะเพราะมันแพงนะโต๊ะโต๊ะโต๊ะไอเนี่ยเราต้องใช้โต๊ะที่มันแบบโต๊ะอันยาวอ่ะโต๊ะอย่างเนี้ย โต๊ะเนี้ยโต๊ะเนี้ยโต๊ะเนี้ยแล้วเราก็แล้วเราก็ต้องเอาเอาเก้าอี้หกที่นั่งนะเพราะว่ามามาพร้อมกันหกคนไงผมกะจะทำเป็นโต๊ะครอบครัวซะหน่อย อืมเสียดายว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเพิ่มตรงนี้ดีกว่าไป เพิ่มหรือจะทำเหลือไว้ช่องหนึ่งดีกว่าว่าเดี๋ยวทำเหลือไว้ช่องหนึ่งดีกว่าช่องเนี้ยให้พนักงานมาเดินเข้ามาได้นะ อืมไม่มีว่ะเดี๋ยวเราไปซื้อก่อน เออเดี๋ยวขอเช็คราคาเอาแล้วหกสิบป่ะ เฮ้ยผมว่าอาจจะพอนะหกสิบอันนี้สามอันอันนี้หกอันเท่าไหร่วะสามหกสิบแปดร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบบวกหกสิบก็สองร้อยสี่สิบนะตอนตอนหนึ่งที่จะได้สองร้อยสี่สิบแต่ไม่หมดแค่นั้นนะเราต้องซื้อครัวด้วยแล้วดูดิครัวก็ไม่ได้แพงมากมายนี่หว่าเออ โอ้ยอันนี้แคชเชียร์อันนี้สำหรับเอ่อขนส่งอาหารแต่ผมยังไม่ซื้อ ทำไมผมเจ็บคอวะ อะไรของกูวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไม่พูดเสียงดังกันจะเพิ่มเสียงไมค์เอา ประมาณนี้น่าจะได้อยู่แหละน่าจะได้อยู่ผมพูดดังไม่ได้นะอยู่ก็เจ็บคอเฉยเลยไอ้เหี้ยโคตรอ่อนแออะ เอ่อประตูละไหนวะอันนี้ดอไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ นี่ไงเจอละ ใช่ปะใช่ปะ ใช่ก็เหี้ยแล้วมันไม่ใช่ ผิดถึงว่าทำไมตัวเดินแปลกๆกูซื้อไหนไปวะนี้ปะวะเออนี่แหละ หนึ่งใช่ไหม โอเคไว้ไว้ว่าง เว้นเว้นไว้สองที่แล้วกันไปน่าจะดีอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวผมขยับเดี๋ยวขยับไอ้เชี่ยนี่ก่อน มูฟมา มูฟไว้ตรงนี้เออ เตานี้สองอันผมว่ามองว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตรงนี้เดี๋ยวเหลือเว้นไว้ช่องหนึ่งดีกว่าจะได้เข้ามาได้ง่ายๆนะ โอเค โมจิของใครครับผม นั่งสกไกลนะไอ้เหี้ยกูสามารถเสิร์ฟระยะไกลได้ไหมเนี่ยโอเคเสิร์ฟได้ละ ต้องเล่นต้องต้องฟาร์มเงินไปอีกระยะหนึ่งเลยคุณผู้ชม ผมเราไปกินมันก่อน ผมว่าเดี๋ยวผมไปช่วยเชฟทำกับข้าวดีกว่าไป ชั้นสองนี้ต้องเป็นช่วงช่วงแบบช่วงกลางๆเกมไปแล้วอีกอีกสักสิบห้านาทีอะ ดูละ ขอผมขอฟาร์มเงินให้ได้ก่อน ย้ายของก่อนเลย ย้ายให้มันมาติดริมอะไม่ได้ย้ายเป็นอะไรมากมายเนาะ เอ้ยริมนี้ผมไม่เอาผมผมจะประมาณนี้ รีบย้ายก่อนรีบย้ายก่อน มา ได้ได้เวลาย้ายแล้วไหนๆร้านแล้วมันก็ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะไม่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 เอาให้มันติดกันดีกว่าคุณผู้ชม ใช้มันแบบพอดีพอดีนะเออตอนแรกร้านเรามันเล็กได้ไง วันนี้เอาเอาให้มันจุคนได้เยอะๆอะ เพราะผมเน้นคุ้ม นี่เหรอนี่ก็ได้ไป นี่มาตรงนี้ อันนี้อ๋อนี่เคยนี่ไม่คนละ ตรงนี้ก่อน เอ้ยจริงๆวางเป็นจิ๊กซอว์นี้ก็ดีเหมือนกันนะดูละเนี่ยว่าป่ะว่าป่ะวางเงี้ยเอองั้นก็จัดเลยดิตรงนี้ เออประมาณนี้ประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไว้เป็นจิ๊กซอว์สวยๆอย่างเนี้ยเออลูกค้ามันจะได้ไม่ต้องเบียดกันมากมาย จะว่าไปแล้วเชี่ยมันก็น่ารำคาญอยู่เนี่ยกูเดินแบบเดินยากมากเลยเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ดีแหละอืมมันน่าจะดีแหละ กูรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ดีละ มันอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ้ยไหนๆตรงนี้ก็ย้ายได้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บพวกชิ้นนี้ก่อน เก็บกัน เดี๋ยวผมจะย้ายบันไดไปตรงนั้น ย้ายไปย้ายไปบันไดมึงมานี่ บันไดเชี่ยนี่มันยังไงดีประมาณนี้ประมาณนี้ถอยหลังอีกเออประมาณนี้ดีละดีละ อีกประมาณสักให้เงินสักสามพันกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเปิดชั้นสองกันเพราะว่าเราต้องใช้เชฟด้วยต้องใช้เฮียด้วยนะ เอ้ยหรือเชฟหรือเราเปิดเชฟเพิ่มอีกกันไม่ได้หรอวะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่ะ มันอาจจะประมาณแบบครัวแบบไอ้นี่มันต้องมีแค่เชฟเดียวอะ เป็นไปได้นะแล้วเราเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เชฟเดียวดิห้องแบบแบบร้านอาหารหนึ่งก็มีแค่ห้องครัวเดียวอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปดูใน YouTube เลย เพราะว่าผมเห็นไอ้ไอ้ไอ้ร้านใหญ่ๆอ่ะมันไม่รู้ดิ มันอาจจะใช้แค่เชฟเดียวก็ได้ผมขอดูก่อนในเซิร์ฟนี้มีใครวะ โอเค ไอ้เชี่ยนั่นมันคือร้านอีเกียเอ้ยเดี๋ยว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 ผมขอไปดูร้านร้านนี้ก่อนว่าชั้นชั้นบนเขามีเชฟหรือเปล่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนู้นเลย มันอย่างไรคุณผู้ชม เท่าที่ดูนะ อ๋อโอเคโอเคมันมันใช้นี่ได้อยู่ เดี๋ยวขอมาดูก่อนเพราะว่าร้านร้านเรากับร้านมันเนี่ยก็คือร้านเดียวกันนะ ดูแป๊บดูแป๊บมันจัดเป็นไงอ๋อมีเสาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะเป็นแบบว่า reference มาเลยนะ โอ้ยเฮียมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เจ๋งว่ะอ๋อคือมันจะวางร้านเป็นประมาณแบบตรงๆนะ เข้าใจละประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโอเปอเรเตอร์นะคนส่งคนคนส่งอย่างนี้ ชั้นสองก็จะมีเชฟเป็นของตัวเองเลยเข้าใจละ ชั้นสองนี่อาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดูเดือดเท่าไหร่เออห้องน้ำด้วยว่าไปแล้ว แต่ไว้ part อื่นๆกันอะห้องน้ำอะ วันเนี้ยต้องเป็นห้องครัวแน่ๆวันนี้ต้องห้องครัวง่ายอันนี้น่าจะเป็นอะไรแบบจุดไฟชิวๆอย่างเงี้ยเหรอเออเออเรื่องมึงอะเอาเป็นว่าเชฟมันมันสามารถเออห้องครัวสามารถมีได้สองที่นะ ไปเดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลย กลับมาละฉลาด โอเค สรุป ข้างล่างเดี๋ยวกูก็เอาเป็น เพราะมันเยอะไปอ่ะเออเอาออกเอาออกสักแถวหนึ่งดีกว่าไปแถวแถวเนี้ย แถวเนี้ยแถวหน้าเดี๋ยวเอาออกเลยเพราะว่าผมรู้สึกมันเยอะไปมันก็แบบ มันก็ไม่เชิงว่าแย่หรอกแต่ว่ามันมันจะดูรกหูรกตา มันเยอะเกินเหตุอะไอ้เหี้ย แต่มิจางผมว่าเดี๋ยวเราเอาเป็นที่วางที่วางอย่างอื่นน่าจะดีกว่าด้วยนะอืม เดี๋ยวผมค่อยๆเคลียร์ไปเลย ค่อยๆเคลียร์แถวแถวแรก นี่เคลียร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเก็บก่อน โต๊ะเนี่ยผมยังไม่รู้นะจะขายดีหรือเปล่าบางทีผมอาจจะไปเปิดเป็นข้างหน้าอย่างเนี้ยนะ แต่เก้าอี้อาจจะเป็นต้องใช้อยู่ เก็บเลยเก็บเลย อันนี้น่าจะเก็บโอเคนี้เก็บไม่ได้รอก่อนรอก่อน เออประมาณนี้มันก็ดูดูดูสะอาดขึ้นมาดูเนี่ยมันไม่ใช่ดูสะอาดมันก็ดูแบบไม่รกไม่ไม่แบบไม่เต็มอ่ะไอ้เหี้ย คุณผู้ชมน่าน่าจะเข้าใจผมผมอยู่นะ เก็บกันเก็บกันนี่ได้แล้ว มีเมนูน้ำไหมโอเคสองคนนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลย หมดแล้วหมดแล้ว ช่วยเชฟทำกับข้าวก่อนอ้าวกับข้าวยังเหลือๆอยู่ ตรงนี้ดีป่าวะ อืมไม่น่าจะได้อยู่ละเอออย่าไปสนใจแม่งเลย ลูกค้านั่งโต๊ะนี้ได้เลยครับผม ลูกค้านั่งโต๊ะนี้เลยครับ โอเคเงินเท่าไหร่ละสองพันหกแล้วอีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อยคุณผู้ชม เดี๋ยวสุดท้าย เดี๋ยวขอดูก่อนผมสามารถวางโต๊ะวางอะไรได้ได้เลยปะ อะไรอ่ะ ผมก็ซื้อไปแล้วนี่ outdoor อันนี้คือข้างนอกไง ซื้อไปแล้ว ไหวปะนี่ มันมีให้ดูป่ะว่าเราได้ซื้ออะไรไปบ้างอะ ไม่มีว่ะ โคตรเหี้ยเลย แต่ผมซื้อไปแล้วอ่ะ ต้องวางอะไรป่ะ อ่ะขอขอดูก่อนผมจะวางเนี้ยยังไงเนี่ยก็ก็ก็ได้วางอยู่แล้ว วางไงเดียว แป๊บนึงแป๊บนึง ชั้นสองเหรอ ขอแปลภาษาก่อน คุณต้องการคุณต้องซื้อชั้นสองกูก็ซื้อไปแล้วนี่ไอ้เหี้ย โกงกูปะวะ ผมซื้อไปแล้วนี่หลายพันเลยนั่นน่ะหมดไปเยอะนั่นน่ะเดี๋ยวกูไปซื้ออย่างอื่นมาวะแป๊บนึง เรียบร้อย หลุดครับ ทำไมช่วงนี้ผมเลือกไอ้ไอ้ไอ้เมนูแล้วมันหลุดวะผมไม่เข้าใจเลย อืม ท้อป่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บตัวนี้แป๊บ อันนี้ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละดีละ เสียงกูหายไปไหนวะ โต๊ะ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 เจ็ดอันไว้ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยละ เอ้ยอ่ะอันนี้ต้องเก็บด้วยนี่หว่าลืมไป อันนี้กรุณาเก็บด่วนเลย เก็บเก็บ โอเค อันนี้ อืมชั้นสองนี่กูก็ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันหายไปไหนวะ ผมไม่เข้าใจเลย ขอแปลภาษาก่อนไอ้ที่มันมีมาให้ผมซื้อมันจะเป็นอะไรวะ อยากรู้อะ outdoor เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันถ้าที่ผมอ่านอ่านดูนะก็คือมันจะเพิ่มมาสี่บล็อกเป็นแบบเอ่อพื้นที่ข้างหลังร้านของเรานะ แล้วผมต้องไปซื้ออันไหนวะอุ้ยแค่สามพันห้าเลยอ๋อนี่ไงแปดพันโอ้โห แล้วกูไปซื้อเฮียอะไรมาวะเนี่ยโอเคคุณผู้ชม แปดพันนะชั้นสอง ชั้นสองไม่ใช่ถูกๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เปิดชั้นสองเร็วๆนี้แปดพันคุณผู้ชมผมเพิ่งเห็นเนี่ยดูดิเนี่ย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 แป๊บนึง นี่เนี่ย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  second floor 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 อะไรเนี่ยแปดพันเลยนะ อีกนานนะคุณผู้ชม โอเคแต่ว่ากูก็ซื้อไปโง่ๆอ่ะเที่ยวนั้นอ่ะ หายแล้วขอคิดก่อนกูทำไงดีวะแปดพันเลย งั้น เอ้า กูก็งงอยู่หายไปไหนวะ เผลอกดผิด เฮ้ยกูคิดว่ามันจะถูกๆที่ไหนได้ไม่ต้องแปดพันเลยด้วยวะ เฮ้ยกูกดผิดนี่วะกูต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ เออนี่ตรงนี้นี่ สวยๆ งั้นเดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวเราเอ่อแก้ต่างด้วยการเปิดเปิดห้องน้ำดีกว่าคุณผู้ชม แล้วกูซื้อมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องแปดพันเลย อืมห้องน้ำแล้วเปิดตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมเปิดตรงนี้อ่ะ แล้วยี่ดอกสองครอบครัวนี้มันไม่ไปไหนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย รีบแดกแล้วก็รีบไปสิไอ้ควย ผมอยากเปิดห้องน้ำริมๆแบบใต้แบบใต้ตรงเนี้ยใต้บันไดอ่ะ อืมน่าสนนะ แล้วจะเปิดห้องน้ำตรงนี้ดีเหรอ ได้เปล่าวะขอดูก่อนผมมีชักโครกอยู่นะ เดี๋ยวชักโครกให้ดู นี่ผมไปซื้อมาอยู่ นี่นี่ไอ้แค่เนี้ย เออก็วางได้นี่หว่า ขอไปซื้อของมาก่อน นึงอันนี้สั่งไอไอศครีมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบให้ไอสองไอไอสองพ่อลูกเคี้ยนี้ต้องไปก่อน Bathroom เอาเนี่ยเจอละ ห้องน้ำเนี่ย ตามความเป็นจริงนะ มันควรจะใหญ่ และควรจะดี เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าพอ มันพอแหละ แต่ว่ามันอาจจะต้องเกินมาถึงแบบสามบล็อกอย่างเนี้ย เข้าใจปะอืม เอาเป็นว่า แล้วกูจะเปิดยังไงวะ ต้องวางอะไรไปก่อนนะ ตรงนี้ผมว่าไม่น่าได้วะ อาจจะต้องไปเปิด ตรงนี้เหรอ ใกล้ๆห้องครัวเนี่ยนะ แบบทำกับข้าวอยู่แล้วกิ่งขี้ก็เข้าห้องน้ำเนี่ยนะ เอ้ย เข้า เข้าห้องครัว คิดหนัก คิดหนัก ขอดูก่อนมีอะไรมาใหม่บ้างอ๋อมีทิชชู่ด้วยนี่หว่า ทิชชู่วางไหนอะ วางนี้เหรอ เออ ประมาณแบบขี้เสร็จเปิดเปิดขี้อะแดกเสร็จแล้วก็เปิดขี้อะ ตรงนี้ปะตรงนี้ไม่น่า work ว่ะ เออ กูก็บ้าเนาะไอ้เหี้ย ห้องน้ำเหี้ยจะมา จะมามีประตูกระจกอยู่ข้างหลัง ออกก่อนแป๊บนึง เก็บก่อน เก็บก่อน อันนี้ไม่ work อันนี้ด้วย อันนี้ไม่ work ประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ ก็ไม่ได้ว่ะ อะไรวะเนี่ย Food truck อาหารเหรอ Exit ออกจากรถคันนี้ คืออะไร อัปเกรดเหรอ ไอ้คำว่า truck เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรถที่มันเป็นแบบ รถแบบรถอะไรอะรถรถรถอาหารอะเออ ผมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมาอธิบายดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องห้องน้ำกันนะคุณผู้ชม ห้องน้ำเนี่ย อืม ประตูนี้เหรอ ประตูนี้ผมถือว่าได้อยู่ ได้ได้ได้อยู่ประตูเนี้ย วางนี้เป็นหนึ่ง แต่ตรงนี้มันไม่มีอะดิ ตรงนี้มันไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มี อืม ห้องน้ำมันก็อันตราย ไม่ใช่อันตรายดิ มันก็ยากกว่าที่จะวางตรงนี้คุณผู้ชม ผมดูแล้ว เอาเดี๋ยวเราซื้อป้ายห้องน้ำมาติดก่อน bathroom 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 ก็เหี้ยละ มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงเจอละ เอาเป็นชายและหญิง เป็นแบบสองห้องน้ำอยู่ในที่เดียวกัน นี่ เออ ประหยัดงบครับ เดี๋ยวเราวางข้างหลังเลยดีกว่า ใครมันจะมานั่งขี้สบายๆขนาดนี้ เออ มันอยู่ไหนวะแป๊บนึง นี่นี่เจอละ อ้าว อันไหนดีอ่ะ อันนี้หรืออันนี้ดี อันนี้ไป สีจะได้เข้าๆกัน เนื่องด้วยผมเนี่ย ค่อนข้างจะให้ให้ความสำคัญกับอากาศที่ถ่ายเทนะ เราจะไม่เอานี้ เราจะเอาอันที่ว่ามันเป็น แบบนี้ดิ เออ เดี๋ยวแต่ขอหาสีที่มันเข้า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 กันก่อน หรือไม่ผมก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างนี้หมดเลยดิ อย่างนี้ปะ นี่ได้ปะ อากาศมันจะถ่ายเทไปดิมันจะเห็นนะ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แนวละ อันนี้อ่ะ โห อันนี้ ห้องน้ำควีน อันนี้ได้ปะ พระโห ดวง ดวงจันทร์ มึงจะตกเร็วไปไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่ได้อ่ะ หาให้มัน work ๆก่อน อันนี้ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ ถ่ายเทอากาศถ่ายเทอะริโอ มึงหาดีๆหน่อยดี อันเนี้ยเกือบได้อยู่ แต่สีไม่เท่ากัน ไม่ใช่ปัญหาหรอก กูว่าขายไปเลย ขายได้สิบสามเหรียญก็ช่างแม่งอะ โอเค กูกดผิด มันอยู่ไหนวะเนี่ย ท้อว่ะ มีแต่นี้เหรอ อืม ไม่ใช่ปะ นี่ไง เจอแล้ว เออ เดี๋ยวขอเข้าไปอยู่ข้างในก่อน เรียบร้อย ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า ผมลืมไป วางนี้ไปอีกอันหนึ่งอะได้อยู่ เออ อย่างเงี้ยใช่อยู่ แต่ว่ามันเป็น วางไม่ได้นะตรงเนี้ย รู้แล้ว วางไม่ได้ วางไม่ได้ ใช่ปัญหาไหมล่ะ ไหนๆช่วงนี้เราก็จะไม่ได้เปิดไอ้นี่อยู่แล้ว ไม่ได้เปิดอะไรวะ ชั้นสอง ชั้นสอง มันก็ไม่ใช่ปัญหา อยู่ไหนวะเนี่ย เออ นี่เรียบร้อย ห้องน้ำ ห้องน้ำรายแรกของ ไอ โอ วัน ไนน์ แป๊บนึง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ้ากูกดไอ้เชี่ยนี่ เดี๋ยวกูจะหลุดคอยดู แล้วกูต้องทำใจ ผมจะพยายามไม่กด ไม่กดก็เหี้ยแล้ว แล้วกูจะค้ามกับมันยังไงอะ skip ไปเลย เออ กูกด skip แล้วกัน ช่วงนี้ แม่งหลุดชิบหายไอ้เชี่ยนั่นนะ ฉัน เอ้ย เดี๋ยวเราต้องหาอะไรปิดด้วยนี่หว่า มันจะไอ้นี่ไป มันจะมีมนุษย์ต่างดาวมาดูได้คุณผู้ชม ไม่ค่อยดี เออ แต่ผมอยากได้ไอ้ที่ว่ามันจะอธิบายดีอะ คุณผู้ชมเคยเห็นพวกโรงงานปะที่ว่ามัน ที่ว่ามันจะมีไอ้ตัวเล็กๆที่มันจะหมุนๆได้อะ เออ ผมอยากได้อย่างนั้นอะ มีเป้าวะ อันนี้เพื่ออะไรอะ ผมไม่เข้าใจเลย ตกแต่งเหรอ เฮ้ย ชั้นสอง ผมบอกเลย ถ้าเปิดชั้นสองได้ผมวางอันนี้ทันทีเลย เฮ้ย ผมว่าได้นะ แล้วมันจะไปผูกมัดกับดีไซน์ด้วย เราอาจจะได้ดีไซน์เพิ่มขึ้นมา เอ้ย แต่กูก็มีนั่นอยู่นี่ว่ะ ไอเสือตัวไอเสือเสือแบบ ไอเสือ ไอไม่ใช่มาเสือดิมังกรมังกรอะ ช่างแม่งไอ้เหี้ยกูปิดไปแล้วกันไป ลูกค้าแม่งจะขาด ขาดอากาศหายใจในห้องน้ำก็ช่างแม่งอะ เดี๋ยวเราปิดทับไปเลย โอเค เรียบร้อยละ นี่สวยๆเลย ทำไมพนักงานกูมันไม่ทำงานเลยวะ อ้าว พนักงานหายไปไหนอะ เอาใครพนักงานอยู่นี่ ใครปวดขี้ก็เข้าห้องน้ำได้นะครับผม เรามีห้องน้ำให้บริการแล้ว เปิดประตู ประตูไม่ต้องเปิดหรอ อ่ะ แป๊บนึง โอ้ย กูตกจากเก้าอี้ ชักโครกหนึ่งอัน เรามีแค่อันเดียว ชักโครกเนี่ย ผมมองว่าเราควรจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะไม่ดี เพราะลูกค้าเขาจะได้รับ service ที่มันดีเกินไป นี่เหรอ ตรงนี้ไป ทิชชู่ได้ ทิชชู่ได้ ไปที่ new ก่อน ผมจำได้ ทิชชู่อยู่นี่ ทิชชู่ใกล้ๆกันเลย นี้หนึ่ง จัดมันหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นผ้าเช็ดมือใช่ปะ ผ้าเช็ดมือผม ผมมองว่าควรจะอยู่ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะวางเป็นอ่างล้างมือ อืม ผมมองว่าได้ ผมมองว่าได้ อะไรกัน ทิชชู่นี่เหรอ ไม่เอาอ่ะ ผมมองว่ามันเลอะเทอะไป มันจะดูแบบว่าร้านร้านแล้วขาดความสะอาดนี่ที่กดที่กด ที่อิตาลีจะใช้อย่างนี้กัน ที่ไทยก็น่าจะมีนะ ที่ว่ามันจะกดกดเข้าไปแล้วมันจะไอ้นี่ชักโครกเลยอันนี้อ่ะ อันนี้เป็นที่วางมือถือเหรอ อืมชอบชอบไปไหนเหี้ยไปไหนเงินเรามันก็เยอะอยู่ละ ไอ้เหี้ยเนี่ยโอเคอันนี้กูมองว่ามันเริ่มจะเกินความจำเป็นไปละ โอ้โห เห็นนี้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะอันนี้สวยกว่าเยอะเลยแต่ไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรก็เฮียแล้วกูซื้อไปแล้ว เอาออกก่อนวัยรุ่น ขายไปดิขายดีปะ ราคาเท่าไหร่อ่ะเจ็ดห้าสามแปดกูเก็บเถอะไอ้เหี้ย ไว้เดี๋ยวเรา อันนี้เหรอ ก็มันชักก็แบบมันชักก็ อันนี้ไปละมันชักก็แบบมันชักก็เยอะไปละ มาที่ห้องน้ำก่อนไปนึง โอเค เจ็บคอช่วงนี้เป็นไรวะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เออ ถามจริงเถอะในในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีใครมีใครเขาบริการดีเท่ากูป่าวะคุณลูกค้า ตอบให้ชื่นใจดิ อันนี้คืออะไรอะ อะไรวะไม่รู้จัก โอ้เอ้ยอันนี้สวยนะผมเล็งไว้ก่อนเล็งเล็งอันนี้ไปอันหนึ่งเอ้ยอันนี้อ่ะ อันนี้ดีกว่าเยอะเลยมันดูหรูกว่าเยอะเลย อันเนี้ย อุ้ย ดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ อันนี้ อันนี้ผมมองว่ามันเกินความจำเป็นไปนิดหน่อยเพราะเรามาแค่คนเดียวไงเข้าเข้าน้ำเข้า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 กันแค่คนเดียว อันนี้เอาไว้เดี๋ยวผมทำเป็นห้องน้ำชั้นสองชั้นสองเนี่ยผมมองภาพไว้ว่าจะเป็นร้านใหญ่ๆแล้วก็จะมีห้องน้ำที่มันแบบเป็นห้องน้ำแบบยาวๆนิดหน่อยอันนี้มันจะเป็นห้องน้ำแค่แบบแค่พอเข้าได้ไงแค่แค่เข้าได้ไปก่อนไงแล้วแหละ อ๋ออันนี้เป็นกระจกรู้แล้วกระจกเราจะวางได้ไงอ่ะเพราะว่าเราก็ไอ้นี่อยู่แล้วปะตรงนี้ไปจะเป็นหนึ่งอัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูซื้อมาจะแปดสิบกว่าแล้วเนี่ย โอ้แล้วราคาแม่งแดกแม่งแบบแดกครึ่งเลยอ่ะ มันนี้อันหนึ่งดีแล้วเออเนี่ยแบบแบบแบบเวลาลูกค้าเข้ามาเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่ามันสูงไปนะ ลูกค้าเราไม่ได้ตัวสูงขนาดนั้นลูกค้าเราเป็นเตี้ยๆประมาณนี้ประมาณนี้เออนี่แหละเห็นหน้าตัวเองด้วย เหตุผมที่ผมไม่วางตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราจะมองไปข้างหน้าไงอย่างเงี้ยแบบเราล้างมืออยู่ใช่ป่ะล้างมือล้างมือโอเคโอเคแล้วก็มองรับวิวบรรยากาศอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเออมันต้องคิดให้ออกเดี๋ยวคุณผู้ชม อันนี้อ่ะ เดี๋ยวกูกดผิดอีกกูกดตัว E เพื่อออกเลยดีกว่าเพราะว่าปกติอ่ะผมจะชอบมากดตัว E ตรงนี้ไงทีเนี้ยมันก็จะชอบไปโดนแล้วพอโดนปุ๊บกูก็ได้ซื้อ อันนี้ไปอันนี้ไป ราคามันจะดีเอ้ยราคามันจะสูงมานิดหน่อยนะเอ้ยเราเราเราต้องมีไฟด้วยนี่หว่าเนี่ยกูชอบสนุกเลยกับห้องน้ำเนี่ย ขอดูไฟดูไฟก่อน ไฟต้องเลือกอะไรที่มันดีๆนิดดีนิดหน่อย มองว่า อันนี้ดี แต่ผมว่าผมมองเราควรเอ้ยผมมองเราควรผมผมมองว่าเราควรมองไว้ตรงนี้ เทียนด้วยเทียนด้วยเผาดากแม่งอะแบบกำลังขี้ๆอย่างเนี้ยอากาศมันหนาวไง ผมมองว่าไม่ค่อยดีนะ อ๋ออันนี้สไตล์แบบนี้เลยนี่หว่าญี่ปุ่นปะเออ ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอะ ไฟแบบสูงๆปะไม่เอาอะขี้นั่งขี้อยู่ไฟแม่งอยู่ตรงเนี้ยคุณโอเคเหรอผมไม่โอเคแล้วหนึ่ง อันนี้คืออะไร ไฟตรงพื้นเหรอมองว่าไม่พอไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่ นี่อะ อันนี้ผมมองว่าควรอยู่ข้างนอกใครทักมาวะเนี่ยอ๋อเพื่อนกูเพื่อนกูแชร์คลิปคลิปจาก TikTok มาให้ ไปประมาณนี้แหละเออห้องน้ำอ่ะ ลูกค้าครับผมร้านเรามีการพัฒนาแล้วครับผมจากเงินทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้านะครับผมเราก็ได้ไปซื้อห้องน้ำมาแล้วครับผมกำลังดีเลยนะครับผมห้องน้ำดีมากเลย กดกันกดกันกดกันโอ้ยเงินรัวๆเงินรัวๆดีดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ ครับผมมองว่าอย่าจังไรมานั่งตรงนี้ครับลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย้ายก่อน โอเคเรียบร้อย นี่แม็กหนึ่ง ไปลูกค้าไปละ เก็บโต๊ะให้ลูกค้าก่อน ใครเนี่ยไอ้เหี้ย มาอยู่ร้านกูทำเหี้ยอะไร ด่าแม่งก่อนเอายังไปไม่ได้ แล้วเราก็ย้ายตรงนี้มา มาตรงนี้ ย้ายตรงนี้ ย้ายมานี่ เดี๋ยวเราวางเสือตัวใหญ่เลย เสือตัวใหญ่มันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความขายดี เอ้ยผมว่าเราผมว่าเราอยากจัดร้านให้มันเป็นแนวแบบตุ๊จีนตุ๊จีนนิดหน่อยว่ะคุณผู้ชมเพราะกูไม่รู้จะจัดเป็นแนวเหี้ยอีกแล้ว ตัวใหญ่ไหนโอ้โห ตัวเท่าควายเลย วางไหนวางนี้มันก็ไม่ใช่แนว วางนี้วางนี้เหรอ เลือกไม่ถูกว่ะ วางนี้แหละไป จะตัวใหญ่มาเลยเหี้ย เด็กๆที่มาร้านนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม เสือมันไม่งาบแม่งไปหรอกครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเด็กๆโมจิของใครครับผมของคนนี้ใช่ไหม โอ้ยประมาณนี้คุณผู้ชมผมเจ็บคอด้วยไม่รู้เป็นไรช่วงเนี้ยเวลา cast เกมเนี่ยแม่งเจ็บคอทุกทีเลย ก็เชี่ย เรื่องเดี๋ยวขอจัดจุนขอจัดไฟก่อนไว้ อี พี หน้านะ อี พี หน้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดีเพราะว่ารู้แหละว่าจะทำอะไรดีแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าว่าจะทำอะไรก่อนเนี่ยอืม มันมีอยู่หลายอย่างอะที่ผมอยากทำอะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินนั่นแหละเออถ้ากูมีเงินกูก็ทำได้นะ แต่มันไม่มีเงินนี่แหละประเด็น ปิดตรงไหนอะตรงนี้ไป กลางๆร้านอะไรอย่างเนี้ยสวยๆเอาจริงๆผมก็ขอไปดูร้านก่อนมันสามารถเพิ่มอะไรได้บ้างวะ แคนาดาไปเออเพิ่ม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 ไปหน่อยเพิ่มไปหน่อย มีแค่นี้เหรออ๋อมีตุ๊จีนด้วยมีอะไรด้วยนี่หว่า มีหลายอย่างเลยนะสองร้อยห้าสิบกูโดนกูโดนหลอกขายไปเนี่ย โอ้โหนี่น่าสนอันนี้สวยนี่สวย อันนี้สวยป่ะไว้ก่อนไว้ก่อนราคาเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยเหรออืมน่าสนเว้ย เดี๋ยวเราไปดูที่อีเกียดีกว่า อีแบบตัว E จริงๆอ่ะอันนี้เป็นรูปวาดป่ะ นี่เป็นรูปวาดเอ้ยเดี๋ยวเราแปะสักที่หนึ่งดีกว่าไป แปะขอดูอย่างอื่นก่อนไม่ค่อยสวยเลยที่เนี้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่างานเดียวกันทั้งหมดอ่ะ อ๋ออันนี้สวยกว่าเยอะเลย อันนี้ประมาณนี้ เออสามสิบราคาไม่ค่อยแพงนะคุณผู้ชมตกแต่งตกแต่งไป อันนี้อ๋อ อันหนึ่งสวยสวยสวย เพราะไหนๆเราก็ไม่มีต้นทุนในการทำกับข้าวอยู่แล้วไงเราจะแปะที่อะไรก็ได้ ธงนี้ธงนี้เราต้องแปะเยอะๆเลยเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้ารู้ไงว่าร้านเรามึงมีมีอะไรขายบ้าง ถึงถึงข้างหน้าจะมีแปะก็จริงนะแต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะออกแล้วรู้สึกว่าไม่เกะกะ เม็กซิโกนี่เราแปะแล้ว อันนี้แปะแล้ว สเปนมาหน่อย เดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยไปขายผมขี้เกียจหกอันแปดอันใช่ไหมสามหกขาดอะไรกันอังกฤษอังกฤษมาแล้วแล้วก็ฝรั่งเศสมานิดหน่อย ฝรั่งเศสมาแล้วกี่อันวะเนี่ยสี่แปดโอเคครบแล้วครบแล้ว อันนี้ย้ายนิดหน่อยคุณผู้ชม ย้ายมาอยู่หน้าหน้าห้องน้ำนิดหน่อยเพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เห็นไงว่ามีป้ายห้องน้ำตรงนี้ลูกค้าเขาจะได้รู้อ๋อตรงนี้เปิดห้องน้ำนี่หว่า อันนี้นี่คือส้นตีนแล้วเนี่ยโอเคไม่สวยเลยไอ้เหี้ย วันนี้สวยอ่ะอันนี้สวยอันนี้แบบแบบแนวประมาณแบบ อืมญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดหน่อยนะคุณผู้ชม ไปตรงนี้ดีกว่า ทำไมร้านก็มันเหมือนร้านคนญี่ปุ่นเหลือเกินเนี่ยทั้งที่ขายอาหารต่างชาติเนี่ย ธงแม่งเต็มเลยนะแบบมันมันสวนทางกันนิดหน่อยนะคุณผู้ชมปกติต้องไว้ธงญี่ปุ่นธงจีนนะเพราะว่าเนี้ยก็มาจากจีนใช่ป่าวะกูไม่รู้กูมั่ว ไปไปเจอกันคลิปหน้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องออนไลน์ด้วยสามสิบแปด sub แล้วรีบกดให้หน่อยอยากถึงสี่สิบ sub แล้วคุณผู้ชม แล้วถ้าใครกดก็ขอให้หล่อขอให้รวยขอให้ควยใหญ่ๆนะคุณผู้ชมล้อเล่นนะไปเพราะว่าควยพวกมึงเล็กอยู่แล้วแน่ ไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะคิดก่อนจะทำที่อะไรดีถ้ามีเงินก็แต่ชั้นสองยังไม่ได้มาแบบสองสาม ในในสองสาม part นี้แน่นอนคุณผู้ชมรับประกันเลยชั้นสองแม่งแปดพันอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะ ไปไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปเลยบ๊ายบาย